ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านผัดไทยกั้งนะคุณผู้ชม อันนี้ทีเด็ดตัวเส้นเขานะ จะผัดกับน้ำซอสที่เป็นสูตรของทางร้าน เค็ม หอมพริก ไม่ได้เผ็ดมาก เดี๋ยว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 อยู่นี่ พี่อยู่นี่ เอาละวันนี้ครับเรามาในเส้นของบางหว้าตรงนี้นะ แล้วตั้งใจมาร้านนี้เลยนี่ผัดไทยกั้งเป็นผัดไทยนะ ไม่ใช่น้ำมะขามด้วย แต่จะใช้อะไรต้องติดตามนะครับ และไม่ไกลจากปั๊มพีทีเพชรเกษมยี่สิบห้าของเราด้วย ร้านเนี้ยเขาใช้ก๊าซหุงต้มในครัวเรือนพีที โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านผัดไทยกั้งนะคุณผู้ชมครับ ถ้าปักหมุดนะ จากปั๊มพีทีของผมนะครับ พีทีเพชรเกษมยี่สิบห้านะ ประมาณสามนาทีเองก็จะถึงร้านนี้เลยครับ สิ่งที่คุณจะต้องกินเวลามาร้านนี้นะครับ นี่นี่นี่ผัดไทยกั้ง คุณดู คุณดู นี่คือผัดไทยกั้งเลย ตัวเส้นเขานะ จะผัดกับน้ำซอสที่เป็นสูตรของทางร้าน เขาจะใช้เป็นน้ำสละกับมะนาว ผัดเข้าไปเลยนะ เขาใช้ไฟดีมากเลยนะ เวลาเขาผัดอะผัดไทยสิ่งที่มันสำคัญก็คือการเล่นไฟ มันจะทำให้เส้นเนี่ยสุกทั่ว โอ้ สุดๆ เนี่ย ตัวเส้นก็เป็นแบบนี้แล้วเอากั้งไว้ท็อปด้านบน มีความเผ็ดอยู่ในเส้นเลย เผ็ดมันจะยิบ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 เงี้ย และตัวเส้นยังนุ่มอยู่เลยนะ ถัดมาครับนี่ รวมทะเลคั่วพริกเกลือ ตัวนี้นะทีเด็ดเขาเลยแหละ โอ้ยตายแล้ว ตักไปโดนกั้งอีกแล้วอะคุณ เค็ม หอมพริก ไม่ได้เผ็ดมาก ถัดมาครับ นี่คือกั้งกระเทียมหม่าล่า ดูการใส่กระเทียมเขาดิเวลาผัดกระเทียมแบบนี้มันจะหอมมากเลยนะ แล้วเนี่ย กั้งทั้งตัว อะไรนะครับ พร้อมนะครับ อ้าว เฮ้ยอร่อย เขาไม่ได้ใส่หม่าล่าเยอะเว้ยเขาใส่แค่ให้มันเป็นแบบมีหม่าล่าอยู่ประมาณหนึ่งคู่นี้นะ คู่นี้นะ ถ้าเป็นเพลงนะ ไม่รู้จะเลือกใคร จะหันไปทางไหน อ๋อเก่ามาก ถัดมาต้มยำกั้งเนี่ยก็จะมีแบบเป็นน้ำข้นกับน้ำใส เพราะตัวกั้งมันจะเด้งๆ น้ำมันจะออกเปรี้ยวๆ แล้วบ้านนี้เขาเก่งเรื่องมะนาวด้วย หายห่วง เอาละลอง อืม เปรี้ยว อันนี้ผู้ที่ชื่นชอบการดื่มเก๊กฮวยช่วงเย็นๆนะ เหมาะมาก มีความสุขครับ มื้อนี้มีความสุข นี่คือผัดไทยกั้งนะ วันนี้ถ้าคลิปนี้ดูแล้วชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เราครับ หรืออยากให้ถ่ายอะไรบอกมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมอ๊อดกิรติ และก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ